สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 2 เดือนมีนาคม 65 นะคะหวยลาวพัฒนา ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลนะคะ
ป้า
วันนี้นะคะแอดให้รูด9นะคะ เจาะเม็ดเดียว 95 นะคะหวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูด9เจาะ 95 นะคะสำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ